3อย่างที่อยากให้ระวังถ้าจะมาเที่ยวไทย ระวังหมาจรจัดที่ไทยนะคะ หมาจรจัดที่ไทยมีเยอะมากค่ะทุกคน ก็อย่าจับ อย่าอยู่ใกล้ จริงๆไม่ใช่แค่หมานะคะ แมวก็มีเยอะมาก แต่ว่าแมวไม่ค่อยกัดค่ะ ที่จะกัดก็คือหมาค่ะ แต่จริงๆเคยมีคนบอกว่าหมาที่อยู่หน้าเซเว่นใจดีมากค่ะ แต่ว่าไม่จับก็อาจจะดีกว่านะคะ ระวังหลุมบนถนนค่ะ เพราะว่าที่ไทยนะคะถนนก็อาจจะไม่ได้ดีเหมือนที่ญี่ปุ่นตลอดนะคะ เวลาเดินก็ดูหลุมบนถนนด้วยค่ะ ระวังท้องเสีย คนที่ยังไม่ค่อยชินกับอาหารไทยนะคะ แนะนำว่าไปไทยครั้งแรกๆไม่ควรจะกินเผ็ดมากค่ะ เพราะว่าอาหารไทยที่เผ็ดมากก็คือเผ็ดมากจริงๆ โดยเฉพาะร้านข้างทางนะคะ สำหรับจีนบางทีที่กินเผ็ดมากๆก็มีบ้างค่ะที่ท้องเสีย เพราะฉะนั้นทุกคนที่อาจจะยังไม่ชินกับอาหารเผ็ดก็ระวังด้วยนะคะ แนะนำว่าให้สั่งว่าไม่เผ็ด ไม่ค่อยเผ็ดเอาไว้ก่อนนะคะ
タイに行ったことのある方、何か他に気をつけてほしいことはありますか？またコメントで教えてくださいね。ไม่เอาเผ็ด ไม่เอาเผ็ด 辛くしないでください。ไม่ใส่พริก ไม่ใส่พริก 唐辛子を入れないでください。ท้องเสีย ท้องเสีย お腹を壊した。โดนหมากัด โดนหมากัด 犬に噛まれました。พาไปโรงพยาบาลหน่อยได้ไหม พาไปโรงพยาบาลหน่อยได้ไหม 病院に連れて行ってくださいませんか？